โอ้นี่ได้ปลาตองใส่
โอ้ใส่สวยเลยครับ โอ้สวยใส่นี่เกือบโลได้นี่ เบิ่งโดยสายตาเกือบโลครับใส่นี่ครับสวยเลยใส่สวยเลยครับ โอ้งามงามงาม
200 200
โอ้ยคือสิแพงแท้
ตัวนี้100ตัวนี้100
ครับผมไปอีกเป็นปลาตองครับวันนี้นะครับต้องกายหลายครับพี่น้องครับ พ่นน่ะพ่นน่ะโอ้ โอ้คืออยู่คืออยู่ แจ๋วครับแจ๋วครับโอ้โห อุ้มกันแล้วไปไงครับประมาณสัก5-6 โลได้ครับแล้วเบิ่งนั่น
โอ้ยเราป้อนได้
สวัสดีครับพี่น้องเซียนแหทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับนะฮะวันนี้ครับพอๆกันอยู่บ้านขอทองครับบ้านขอทองตำบลขอทองอำเภอเขื่องในเนาะ จังหวัด อุบลครับพี่น้องครับ มื้อนี้วัดเท่าไหร่ได้
400ครับ
400ฟังสองบ่
ฟังสองครับผม
ครับ ราคาวัดวันนี้42ครับนี่ผลงานไอ้เราประมาณ1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับนี่
ครับ
1 ชั่วโมงผ่านไปก็มีเลี้ยวอันปลาอย่างนั้นล่ะ
ปลา สวายปลาตองครับปลากายแล้วก็ปลาโจก
ครับ สวายตองโจครับประมาณนี้นะพี่น้องครับนะครับ FC เซียนแหมในเซียนแหก็พอสมควรครับพี่น้องแพ้หลายอยู่นะครับ แต่ว่าฟังบ่ค่อยเต็มนะพี่น้องครับวันนี้ครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ เพิ่นซาเพิ่นเรียกว่ามีตองกายบ่อยู่เนี่ยปลาตองกายกับปลาข้าวครับพี่น้องครับ
กายปลาโจกครับปลาโจก ปลาบึกก็มีแล้วครับปลาบึก
ปลาบึกมีบ่
ปลาสวายครับตัวนี้
โอ้เพิ่นว่ามีเนาะแต่ว่าท่านได้ขึ้นนั่นบ่ครับ มาลุ้นต่อกันเพื่อมีปลาบึกน้ำนะพี่น้องครับ ถ้าปลาตองนี่น่าจะเป็นไฮไลท์เนาะนะครับ
เนี่ยครับปลากายปลาโจกที่หลาย
ปลาตองกายปลาโจกไอ้ละวานะฮะเอา รอลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้ครับ
ใส่บางหลายสองลำใหญ่หมด
ว่าหันนี่พ่อเราเอาปลาอย่างขึ้นมันปลาสวายด้วยเนาะ เห็นแวบๆว่าหันครับขึ้นเรียกปลาสวายนะฮะ
คิดแต่แพ้แตกก็เลยเศร้าเว้ย
บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาครับวันนี้ครับ <laughs> เพิ่งเสี้ยนแหก็เริ่มห่างซอกแล้วครับยืนจอบบ้านแล้วตอนนี้นะฮะ <laughs> สมเพิ่นว่าบ่เนาะเพิ่นลงโฆษณาว่าปลาตองกายปลาข้าวหลายๆเพิ่นวางซั่น
กายหลายดีครับ กายได้แทบทุกคนเลยฟัง
นะฮะ เดี๋ยวไปสรุปผลอีกรอบนึงช่วงท้ายๆพี่น้องครับตอนนี้ให้พี่น้องได้หาไปก่อนนะครับ ช่วงท้ายๆเราพาสรุปผลนะครับว่าได้หลายปานใดนะพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ
เพราะว่าบ่
รุ่นน้ำคุณพ่อเสือสี ทำตามตาลกันนะกำลังห่าวครับมันแพร่สีเขียวๆนะครับ กำลังห่าวขึ้นมาจะมีอย่างว่าเนาะนะ มีแตะลูกแหบุ นะครับขึ้นมาแล้วครับมีลูกแหครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่เห็นปลาเลยพี่น้องเห็นแตะลูกแหปะนี่ เดี๋ยว หาผู้ใดกำลังห่าวอีกครับ นั่นก็เอาขึ้นมาแล้วก็มีแต่ลูกแหคือกันนะครับโอ้ยตายบ่บัด
ได้พอ
ใช่ล่ะใช่ล่ะ โอ้บอนตาตาได้บ่ดิ นี่ครับพี่ <laughs> บอนใส่หนาเลยนี่เสียวได้บอนนี่เอานี่จ้อยๆอยู่นี่เอา นะครับ โอ้ขึ้นต้นหนาตาพอดอกเว้ย มันจะขึ้นมาพอดีว่ามีแหวะเนาะ
ไปเว้ยเนาะ
<laughs>
บอลทางหลังวันนี้เนาะ
เอา
หลังตัวนี้
มันก็บอกว่าถือดอกพ่อบอนแสงแต่ว่ามันก็ถือดอกพอสิถือเลย
ก็ว่ายังไงปลาพ่อ
<laughs> นี่ครับกำลังเห่าอยู่ฟังเหนียว มันจะเขาของไผ่บางหันบ้อนตามกันนี่ตัวนึงนะครับ แหสามดางลงพร้อมกันนี่ถือกู้ได้ทันละนี่ที่มันรอดทำบุ ฮะ
เอาเบิ่งก่อน
ครับมาลุ้นน้ำกันครับวันนี้ครับ วันนี้บรรยากาศจะสบายๆครับว่า เอียงมากๆครับวันนี้ครับรีแลกซ์รีแลกซ์ครับพี่น้องนะฮะ เสียนแหก็สบายๆกันนะครับ เห็นไหมมีอย่างบ่ แปนมินลินครับมีแตะลูกแหครับพี่น้อง
นี่แหเรา
<laughs>
นี่มานี่
เอ้ย
นี่มายืนนี่มันจังหนัก
เนี่ยแต่งให้อีกแล้ว
เอานี่เรากำลังลงไปหมดเมื่อนะครับสิมีบ่มีเราอ่ะนี่
นี่มายืนนี่
ใส่บาเขาต้องใส่
มาหันถ้ายืนยังไหนอยู่
ไปไหนจะประจวบสองครับผม
เพราะมันดีที่ไหน
ครับรุ่นกับคุณพ่อนี่ครับเสือขาวเนี่ยก็เล่าขึ้นมากครับทีนี้บ่นอนะฮะ ลุ้นกันลุ้นกันนะครับ
เนี่ยมันแค่อยากต้อนรับ
<laughs> แหเตือนกล่องคนว่านะฮะ เห็นกล่องว่าไรว่าถึงเรื่อยมาสั่น น้อยๆพอเนาะ ขึ้นมาอีกแล้วครับลูกแหอีกแล้วว้ายตายบ่บ่เนี่ยมันตื่นกล่องกันว่าป่าอยู่อันแถวนี้นะ เขียนทุกคนมามือแรกครับ <laughs> ปกติก็หายเท่าไรไปละนะ
เดี๋ยวต้องกลาง
ว้ายผู้ใดห่าวขึ้นมากมีแต่ลูกแหแท้นี่
มาตอนก็ถึงเว้ย
โอ้ยมันขึ้นจะขึ้นไว้แท้แต่ชั่วโมงเดียวนึงพี่น้อง
ใช่แล้วประกายเขาจะถือเซ็ตตัวกัน นึกว่าจอบทางเนี่ยถึงหวดนู่น
ตอนนี้ผมพยายามสิเพี้ยนหาผู้มีปลาตอนนี้เดิน <laughs> ผู้ได้ห่าวขึ้นมากับบ่มีหยังเนี่ยแม่ โอ้ตายบ่บัดนี้ เบิ่งไงนี่เบิ่งขนาดเสียวขาวนี่ครับยืนอยู่โต๊ะพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น เรากำลังห่าวทวนๆอยู่พุ่นครับ ถ้าเบิ่งท่าห่าวแล้วนี่คือบ่บุ
พี่เป็นอีกนะ
มาลุ้นด้วยกันนะฮะ
นี่ทุกคนจอบบ่อนปลาวันอยู่กลางไร
ขึ้นบ่น้อมีบ่น้อมีบ่น้อ
ว่าจะ เดี๋ยวปลา
บ่มีครับโอ้แปนเมียนลิน
เขาคือวันแล้ว เขาคือวันแท้
ตามคนเฮฮาครับพี่น้องครับเห็นปลาบอนครับ ปลาบอนคือเราว่ากันวานท่านบ่บูนะฮะ เบื้องทางคนครับ ขึ้นบ่หรือบอน อยู่แค่ไหนพอวันนี้บอกโอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ครับโอ้ยขึ้นมาแล้วนะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วครับโอ้ยต่างคนต่างหน้านะพี่น้องนะครับ ปลาตองกายว่าเลยเบิ่งในเราพ่อเห็นหางมัน ครับ นะครับ ผมบ่เห็นตัวปลานะกำลังใส่กระสอบบ้างกับนั่นเพิ่นหันหลังมาพอดีนะฮะ ก็ได้อยู่ครับเพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าผมมาซาแน่น้อยมื้อนี้นะฮะ มาช่วงปลาเพิ่นจะขึ้นเลี้ยวนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องในเบิ้งนะครับพี่น้องครับ โอ้ด่างคนกำลังปลดปลาอย่างบ่มันไกลโพดครับเดี๋ยวบ่เห็น โอ้นี่มันปลดง่าไม้อยู่ <laughs> เห็นบรรยากาศครับมันในบ้านคอทองครับพี่น้องครับตำบลคอทองอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ้าวมาเบิ่งคุณพ่อนี่ครับแล้วคือขึ้นมาไว้แต่สมมติเดียวพ่อที่พ่อ เมื่อยติโอ้ท่านพ่ออันตัวนี้
พ่ออย่างนี้นี่ไม่ไป
ยกมาโซ่พี่เขารอมันกันนะฮะ มาใส่ละคือเบาแท้ โอ้ตายพ่อบาท
คนละน้องคือคนละน้อง
มันอยู่มองก็ถึกที่พ่อให้ไหนเลยเนี่ย อยู่ว่าถึกมองมันไหนพ่อว่านะครับอ้าวมือใดมือบัวละเนาะซ้ำซื้อเรียกละ หามาลุ้นกับไอ้เสือแดงนี่ครับลงหันลงไปมุดแล้วมุดปดตอแล้วเป็นยังบุ <laughs> เพื่อนอ่ะเพิ่งแล้วดึงเลยครับดึงจะบ่ขึ้นบ้างได้บ้างได้ มาลุ้นน้ำกันนะพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยคือดึงมันจะขึ้นยากแต่มันเหยียบสะตมบ่ครับ ตอนนี้ผู้ใดก็มองเขาได้ครับเสียเพ่ออมกันอยู่นี่ว่าของแท้ว่าซั่น พูดนะครับกำลังโยกครับกำลังโยกนะตอนนี้นะ
เอาวิแนวใส่เราทั้ง ได้แล้วมันจวดไงห้อง
โอ้คือโยกโดนแท้โยกขี้ตมบอกว่ายังไง
มันเดียวพอ
ขึ้นมาแล้วครับเบิ่งกันนะ
นี่ ก็น้อยก็น้อย
เอา รางวัลปลอบใจนิดน้อยครับ
แค่ไปกินกันมาเดิน
มาแล้วครับมาลุ้นเลยครับผมคุณปีเสือแดงครับวันนี้ครับอ่ะบรรยากาศชิวๆนะพี่น้องเด้อวันนี้ครับไม่ต้องลุ้นทั้งมากๆครับพี่น้องครับ นะครับน้ำบอลปลาปล่อยปลาเลี้ยงพี่น้อง นะครับ วันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะฮะแบบสบายๆพี่น้องนะครับ
นี่เขาเชียงบ้านปะ
แหมบ่มีอีกแล้วเบาวิวครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นได้หยังน้อทางผุนพี่น้อง กำลังงุบๆอยู่ฝุ่นอยู่ฟังครับพี่น้องครับ โอ้ย กำลังอุ้มนะครับกำลังหอกำลังอุ้มแล้วนะครับ บ่อุ้มขวานกับอุ้มปลาเท่าไหร่นะมีสองอย่างนะครับ
ปลาอยู่หัวขึ้นเลย
เสือนปลาเท่ละนะครับปลาคักละครับ แต่สิปลายังเห็นแต่หลังคนพี่น้องเอ้ยนะฮะ
กำลังลุกไปนี่เดี๋ยวปลาโดขึ้น
โอ้
นั่น
หันหน้ามาเลยนะ
ว่าไงหันหน้ามาตะกล้องเนี่ยพี่
โอ้ปลาโดไงปลาโดไง
ว่าไง หันกล้องหันหน้า
โอ้ แจ๋วครับแจ๋วครับโอ้โห อุ้มกันแล้วไปไงครับประมาณสัก5-6 โลได้ครับแล้วเบิ้งนั่น นะครับ ในเติบนะซ้ำขาแล้วเผื่อแล้วเบิ้งนะครับ โอ้สุดยอดเลยพ่อ คนนะครับโอ้ไงดีครับซ้ำเล็กน้อยผมตัวนี้ ว่า โอ้ 5-6 โลได้เยอะครับโอ้สุดยอดที่พ่อ ครับนี่ผลงานวันนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ปลายังละพ่อปลากายวะนั่น
ตองกายครับ
ปลาตองกายครับพี่น้องครับใส่เกือบโลน้อยแล้วเบิ้งนั่น
ตัวนี้มันสิ3 โล
โอ้มีตัวใหญ่ครับมันอยู่ในถุงครับเบิ้งว่าคักนะ
เบิ้งมาชัดเจนครับ
ต่อไปก็เป็นปลาตองลำวันนี้นะครับตองกายหลายครับพี่น้องครับ พ่นนะพ่นนะโอ้ โอ้คืออยู่พ่อนะฮะสวยงามสวยงามเลยนะครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับวันนี้นะฮะ ผลงานพี่น้องเซียนแหนะครับวันนี้อยู่ทางอุบลครับพี่น้องครับอำเภอเคืองไม้นะฮะ ครับตอนนี้ก็ เซียนแหก็ทยอยเข้าแล้วครับพี่น้องครับเริ่มเข้าฟังแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ มาลุ้นมาชมผลงานนำกันครับพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านกันฮะ ห้วยแม่นว่าแต่ก็ที่ตรงๆอยู่ โอ้เราก็ได้อยู่ครับพี่น้องว่าบ่หลายก็ว่าแม่นก็พอสมควรอยู่พี่น้องนะฮะ โอ้ตัวซ้ำ ห้วยเอาสู้ใส่ได้ตัวนี้ปลาเนี่ย <laughs> นะครับทีมตามมาแล้วพี่น้องนะ
นั่นวันของ
นี่แหละครับดูใกล้ๆนี่ละมึงพี่น้องครับ แล้วว่าได้บ้าง300แล้วว่านะ
โอ้ปลาตองเราก็ได้อยู่
ปลาตองกับมีเลยพี่น้องนะครับ เอามาเบิ่งจะปล่อยดูตรงน้ำเด้อปลาตองนะ โอ้ได้ปลาตองตัวหนึ่งเยอะครับตัวยังไง นะครับ
ฟังบ่หาว่าเขาทำอยู่กลางกัน
โอ้นี่เลยปลาตองใส่
โอ้ใส่สวยเลยครับ โอ้ ใส่นี่เกือบโลได้นี่เบิ่งโดยสายตาเกือบโลครับใส่นี่ครับสวยเลยใส่สวยเลยครับ โอ้งามงามงามสมคนว่าอยู่พ่อนี่เนี่ยปลาตองปลาตองปลากายปลาข้าวว่าท่าน เป็นว่านะครับ
จอกปลากุ้ง หายากได้ใส่นี่ปลา
นี่ครับ อันนี้ปลากุ้มครับพี่น้องครับ ผมกับโบจักตัวปลาปันไดนะ นี่นะครับสวยงามสวยงามนะครับปลางามอยู่นะครับ
หากินน้ำฟังเนอะ
หอบมาแล้วครับพี่พ่อหอบมาแล้วครับ หากินน้ำฟังมาสันว่า
หากินน้ำฟัง
ปลายังละพ่อน่ะนะ
ไทยปลาสอย
เอามันสู้ปลาเราบ่ได้เสียเงินมันคุ้มนะครับ
200 200
โอ้ยคือสิแพงแท้
ตัวนี้100ตัวนี้100
ครับผมโอ้แจ๋วเลยครับบ่ขึ้นทุนอยู่ เป็นไงคุณพ่อครับ
เต็มกระซัง
นี่เขาต้องเอากระซังหน่อยมากครับจะได้หลาย อย่าเอาถุงใหญ่มา ขนาดถุงใหญ่มากมันได้หน่อยตัวคือพอนี่ครับนี่ครับ เห็นบ่นี่ ได้เต็มกระซังถือว่าหลายครับพี่น้องนี่พอยืนฟังครับพี่น้องครับ
ออกช่อง
ได้โอ้ สิมันได้หลายก็มูอยู่ได้เลยเบิ่งอยู่นี่นะพี่น้องนะครับ โอ้ปลาตองกายปลาตองกายโอ้โห ลงแล้วลงแล้วโอ้ตัวงามนะครับใส่โลขึ้นพุ่นละนะฮะ เบิ่งกันนะพี่น้อง เพื่อนนะโอ้แม่นอะไรไงตัวนี้แม่ แม่นี่เดี๋ยว
ใหญ่อยู่ครับประมาณ2 โล
2 โลแล้ววะเนาะตัวนี้ก็ที่โลหนึ่งโลกลัวโลหนึ่งนะครับ
2 โลกว่า
อันนี้ปลาอย่างนอนนี่นอนนี่นอน ปลานางครับปลานางมาครับ นะครับ
ปลานางก็มีปลาขาวก็มี
มีหลายปลาพี่น้องมันนี่ปลาธรรมชาตินะครับมันนี่เนาะ
ครับผม
สุดยอดอยู่ครับมันนี่ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ อ๋อขึ้นมาอีกแล้วครับเอาอย่างเงี้ยผู้ใดก็ได้มื้อนี้นะครับ พ่อได้ปน เป็นไงคุณพ่อ
ครับผม
ใส่ละบ่อย พ่อได้ไงอยู่เนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่ากับบ่คุ้มทุนดอก
พอได้กินแรงครับผม
นั่นนะครับของคุณพ่อแล้วครับ
ครับ
พอได้นะครับพอได้กินแรงแล้วอ่ะ ไหนครับคือว่ามื้อเนี่ย นับตัวได้เลยครับพี่น้องครับ
ข้าวหน่อยตัวหนึ่งครับ
ข่อยเอาไปฝากผู้สาวเพื่อให้เรามาถ่ายนะครับเสื้อเมียเบิ่งอยู่เฮือน
<laughs> นี่ปลาข้าวตัวนี้ครับปลาข้าวครับ
น้องหลายอยู่ดีว่า
นะฮะ
โอ้ยเลือกจะไปถ่ายข่อยจะลงแท่นหัว
จะมาครับไผจะมาครับไผ มาผู้เดียวว่าไงเนี่ย
ครับที่
นะครับ เอาละครับตอนนี้เราตกลงเอาเด้อผู้อยู่ทางบ้านนะครับนี่ไอ้นี่แหละนี่เราว่าสิเบี้ยมาท่านว่านะครับ
ไม่รู้ซื้อปลาคนแล้วรับปลาผู้สาวเราสิฝากคนอยู่
แต่ว่าซื้อไปฝากเมียมาปลา
เมียว่าสิฝากเมียเบิ่งอยู่เฮือนเนี่ย
แต่ว่าหมูหาได้นี่ไปฝากผู้สาวนะครับโอ้สนุกสนานกันไปครับพี่น้องครับคลายเครียดได้พี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งผลงานคุณพ่อครับขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ใส่ละปลาใส่ละปลาพี่น้อง นี่นะครับปลานะครับที่ปลาสวายตัวหนึ่งครับประมาณสักโลนี่ละนะครับ ที่เหลือก็ปลาขาวตะเพียนไปนะครับพี่น้องครับนี่ปลาตองอยู่ นะครับเอา ก็ได้พอได้พ้นได้แก้วอยู่ดอกพี่น้องนะครับ นะครับ ห้อยห้อยห้อยนี่พ่อได้ โชว์น้ำเพลินอยู่เนาะนะครับ <laughs> นั่นแหละครับ ไปยังก็ได้นั่นนะ ปลาโจกปลาโจกปลาจอกคนว่านะครับพี่น้องครับ สวยอยู่สวยอยู่นะครับใส่งามอยู่นะครับก็มีอยู่ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาครับพี่น้องครับ โอ้น่ะอยู่ในกระสังอีกหลายว่าหน่อยบ่หน่อยนี่ครับ3 4 5 โตนะครับโอ้ยคำว่าตัวใหญ่มันลุกตัวไหนไหม โอ้ตัวใหญ่สวยชีวิตครับพี่น้องครับ นะครับ มาใส่ละพ่อ
จาก
ทุ่มพรศรีสะเกษเป็นต้นนี้ไหม ทำไมคุณพ่อมันหมานบ่ครับ
นี่นะครับ
เอา คอยได้พ่อมือเด้อนะอ๋อเราก็ได้อยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> ครับเบิ้งนี่ของคุณพ่อนี่ครับนี่ร่างกายงานสั่งเลยพี่น้องนะครับ ปลาอย่างเนี้ยมีสวายแหละครับตัวนึงแล้วสวายค่อนข้างก็ไม่สัก2 โลได้นะครับ ครับแล้วมีปลาตองกายนะครับนี่ครับ
ส่วนมาก
ส่วนมากปลาตองกายนะ <laughs> อ๋อคุณพ่อหมานนะครับพี่พ่อมาใส่น้องพ่อ คำเขื่อนแก้วบ่ไกลปานใดครับพี่น้องครับ นะ หมานเอา ผู้ใดก็มีครับผู้ใดก็ให้กันหลายครับพี่น้องครับ เอาก็เป็นธรรมดาครับซ้ำซื้อเลขอะเนาะเกมกีฬาครับเกมกีฬานะ สนามนี้ผู้ใดสนามหนาดึกกันไหมครับพี่น้องครับนะครับ
บ่ได้ครับ มีแต่ปลาขาว
แล้วหลังนี้พ่อ
ไปน้องเลยก็แก้บ่ได้
เอา ก็พอสมควรอยู่ครับ พอสมควรอยู่นะครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้โห โห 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 โห
กระจก กระจก
นั่นแหละครับ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะครับ อุ้ย มาแล้วครับ นี่ นี่ เจ้านี่ครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ อู้ สวายครับพี่น้อง สวายไง ใส่ซีโร่ได้อยู่นี่ครับ ตัวงามเลยนะครับ เห็นบ่ สวายหรือบึก
สายพันธุ์
มันนั่นคือกันบ่พี่น้องนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้วพุ่นครับ โอ้ หมาน่ะลอกกลับบ้านแล้วพุ่น